สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Fortune Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์คนเกิดราศีตุลและลัคนาตุลสามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถ add LINE ID มาที่ believer369 ตรงท้ายของหัวข้อชื่อเรื่อง แล้วก็ด้านล่าง ของคำอธิบายใต้คลิปนะครับ add LINE ID มาถามค่าครูได้ก็จะราคาพิเศษลดให้ 2 ต่อครับ ในต้นเดือนสิงหาคม ตั้งแต่วันที่ 1 สิงหาถึงวันที่ 10 สิงหาคมครับ วันที่ 10 สิงหาคมเป็นวันสุดท้าย add LINE ID มาถามค่าครูได้ก็จะราคาพิเศษลดให้ 2 ต่อครับ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์ ดาวเสาร์โคจรถอยหลังแล้ว จากราศีมีนเข้าสู่ราศีกุมนะครับ ในทางโหราศาสตร์เรียกว่าพักเนี่ยแปลง่ายๆ แปลว่าถอยนะครับ ถอยหลัง การถอยหลังของดวงดาวเนี่ยครับมันจะมี 2 รูปแบบนะ มีดาวพฤหัสบดี 1 ปี ดาวเสาร์2 ปีครึ่ง ดาวมฤตยู 7 ปี ที่โคจรอยู่ในแต่ละราศีเนี่ยครับ เป็นดาวดวงใหญ่ เป็นดาวที่ ใช้เวลาโคจรยาวนาน 1 ปีขึ้นไปนะครับ ก็จะมีการถอย 2 รูปแบบ รูปแบบแรกเรียกว่าพักองศานะครับ องศาหมายถึงใน 1 ราศีมี 30 องศา อันนี้เราไม่ต้องจำหรอกนะ 1 ราศีมี 30 องศา ดาวสมมติว่าดาวมฤตยูเนี่ยโคจรไปที่กลางราศีพฤษภแล้ว แล้วกระชากถอยหลังกลับมานิดนึง เนี่ยเขาเรียกว่าถอยองศา ถอยองศาเรียกว่าถอย พัก องศานั่นเองนะครับ การพักองศาคือการถอยองศาเนาะ เนี่ยเขาเรียกว่าถอยในราศีที่ตัวเองสถิตอยู่นะครับ แต่รอบ2ไม่ใช่ต้องบอกว่า รูปแบบที่2นะครับ ก็คือดาวเสาร์เนี่ยกำลังโคจรถอยหลัง เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าไทม์ไลน์เป็นยังไงนะครับ จุดกำเนิดตนุราศีตุลทางทิศใต้ได้ทางราศีลัคนาใช้จุดเดียวกันครับ ตนุราศีตุลตรงนี้เนาะ ที่เรามาดูไทม์ไลน์ของดาวเสาร์กันก่อนครับ ดาวเสาร์เนี่ย ในช่วงต้นปี 2568 ก็คือมกราคมกุมภาพันธ์มีนานี่นะครับ โคจรอยู่ในราศีกุมนะครับ แต่พอวันที่ 19 กุมภาพันธ์คือกลางปีเนาะ 19 กุมภาพันธ์ 2568 นี้ โคจรเข้าไปสู่เรือนอรินะครับ ในราศีมีน หลังสงกรานต์มาสักพักหนึ่งอ่ะนั่นแหละก็เข้าราศีมีน อยู่ในราศีมีน 3 เดือนครึ่ง ณ ปัจจุบันนี้ก็ยังโคจรอยู่ในราศี มีนนะครับ ในเรือนอริด้วยนะ ก็โอเค มันก็จะสร้างความวุ่นวายให้กับคนราศีตุลนิดหนึ่งนะ เพราะว่าดาวเสาร์เนี่ยมาจากเรือนที่ดี เรือนดีไปตกภพเสียอ่านเสียนะครับ หมายความว่าพันธุอรินั่นเอง พันธุอริหมายถึงอะไรบ้าง เดี๋ยวเราทำความเข้าใจกันตรงนี้ก่อนนะครับ พันธุอริเนี่ยหมายถึงมีปัญหาเรื่องครอบครัว มีปัญหาเรื่องคนความสัมพันธ์ในครอบครัวครับ พันธุเนี่ยยังหมายถึงรากฐาน หมายถึงความ เขาเรียกว่ามีความยุ่งยากเกี่ยวข้องกับ ถิ่นที่เกิด ใครอยู่ถิ่นที่เกิดจะมีความยุ่งยากครับ ในช่วง 2 ปีครึ่งนี้ จะรู้สึกอึดอัด กังวล มีแต่ปัญหา บางคนมีหนี้มีสินด้วยนะครับ พันธุอริคือหนี้สินเกี่ยวข้องกับบ้าน เกี่ยวข้องกับหลักทรัพย์และครอบครัว บางคน คนในครอบครัวเนี่ยมีหนี้มีสินเราก็ต้องไปชดใช้ช่วย บางคนเนี่ย คนที่ดีคือคนที่พันธุอริคือคนปล่อยเช่าใครปล่อยที่ดินเช่าอันเนี้ยถือว่าดีแก้ร้ายกลายดีเลยครับ คนที่พันธุอริคือการเดินทางใครที่เดินทางหมายถึงว่าทำงานเป็นเซลล์ทำงานแบบไม่ค่อยได้อยู่บ้านเดินทางบ่อยอยู่แล้วอันนี้ดีมากอันนี้เป็นตัวแก้อยู่แล้วด้วยนะครับเขาเรียกว่าเข้าทางเสียจะดีแต่เข้าทางดีเต็มตัวเสียนะครับ คือคนที่ทำงานประจำทำงานปกติอยู่ถิ่นเกิดอันนี้เต็มตัวครับ2 ปีครึ่งก็จะอึดอัดจะรู้สึกลำบากใจจะรู้สึกหน่วงหน่วงหนักๆยังไงก็ไม่รู้บอกไม่ถูกรู้สึกเครียดรู้สึก กังวลแล้วก็มีปัญหากับคนในครอบครัวจะมีปัญหาตรงนี้ครับ แล้วก็ ไม่แนะนำให้เกิดการแต่งงานใน2 ปีครึ่งที่ดาวเสาร์อยู่ในราศีมีนนะครับเวลาดาวเสาร์โคจรถอยหลังมาในเรือนปุตตะเนี่ย มันก็จะพันธุปุตตะดูเหมือนจะดีเนาะแต่เป็นพิษบาทอีกแล้วดังนั้นเนี่ยบอกเลยว่าคนราศีตุลเนี่ยยากมากเลยที่จะแต่งงานในช่วงนี้ได้ ใน2 ปีครึ่งเนี่ยยากที่จะแต่งได้เพราะว่า ดาวพันธุไปเรือนปุตตะคือความมั่นคงของครอบครัวการแต่งงานคือความมั่นคงครับเพราะว่ามันคือครอบครัวการที่จะได้ครอบครัวใหม่การที่จะเพิ่มคนในครอบครัวเข้ามา มันมีปัญหาแล้วอะ2 ปีครึ่งนี้ บางคนบอกว่าโอ้โหต้องรอ2 ปีครึ่งคงไม่ไหว ก็ต้องไปหาฤกษ์แต่ต้องเป็นคนที่เก่งฤกษ์จริงๆนะครับถึงจะหาวิธีการซิกแซกในการ คือบอกเลยนะ แต่งไปก็ไม่มีประโยชน์ถ้าเราหาดวงที่ดีจริงๆไม่ได้นะ หาฤกษ์แต่งงานดีๆจริงๆไม่ได้เนี่ยผมว่า อย่าแต่งดีกว่ามันดันทุรังไปผลสุดท้ายจุดจบมันก็เหมือนเดิม คือพูดง่ายๆว่าไม่แต่งไม่ได้ถูกใจแต่ไม่เดือดร้อนแต่ถ้าแต่งไปเดือดร้อนแน่ได้ถูกใจครับถูกใจว่าได้แต่ง บางคนโอ้ผู้หญิงดีใจเนาะว่าจะได้แต่งงาน แต่การแต่งงานนั้นไม่ราบรื่นนะครับการใช้ชีวิตการแต่งงานไม่ราบรื่นผมไม่ได้พูดให้กลัวนะครับแต่ผมพูดให้คุณตระหนักว่าจะไปแลกเหรอจะคุ้มค่าในการแลกเหรอ แต่ถ้าใครป่องแล้วจำเป็นต้องแต่งอันนี้ก็คงต้องแต่งแล้วล่ะครับมันไม่มีปัญหาแล้วล่ะเพราะว่า จำไว้นะครับการท้องก่อนแต่งแล้วคุณแต่งเนี่ยไม่มีปัญหาอันนี้แต่งไปเลยเพราะว่าอริเนี่ยคือมันมาละปัญหานั้นมันมาละมันสามารถ แก้ด้วยการแต่งงานอันนี้คือเป็นวิธีการแก้นะครับอันนี้กลับเป็นเรื่องที่ปกติจะว่าดีก็ไม่ดีจะว่าเสียก็ไม่เสียเพราะว่ามันเสียไปแล้วไงก็คือป่องแล้วไง คือพูดง่ายๆว่าท้องก่อนแต่งแล้วอะ มันแก้ในตัวคือการแต่งงานนี่แหละครับอันนี้คือการแก้ไปแล้วแต่การที่ยังไม่แต่งยังไม่ท้องอะครับแต่ว่าไป แต่งเนี่ยอันนี้ไม่ดีครับไอ้บอกเลยเนาะ เอาเป็นว่า ไม่แนะนำให้ไปหาพระนะครับ ผมบอกเลย ความรักอย่าไปหาพระหลายคนเนี่ยชอบไปขอเลิกพระแต่งงาน คือเข้าใจก่อนว่าพระละกิเลสแล้วจะไปขอพระเพื่อ มีประโยชน์อะไรกับการที่ไปขอพระถูกปะครับ เขาบอกว่าขอพระ คือพระเนี่ยให้ความเป็นมงคลได้แต่ไม่ได้หมายถึงให้ความ เป็นอยู่ที่ดีได้เข้าใจปะครับ ความเป็นอยู่ที่ดีความสัมพันธ์ที่ดีของคนเราเนี่ยอยู่ที่ดวง อ่ะโอเคแหละมันอาจจะหมายถึงการกระทำเป็นหลักเนี่ยนะแต่หมายถึงว่าดวงสัมพันธ์กับการกระทำแต่พระไม่เกี่ยวข้องกับความรักเข้าใจไหมครับไม่เกี่ยวกับความสัมพันธ์ของมนุษย์เราเพราะว่าท่านได้ตัดโลกตัดกิเลสไปแล้วนะครับดังนั้นเนี่ย การจะขอ ไปขอพวก อาจารย์ต่างๆที่มีความรู้ด้านของการให้ฤกษ์ดีกว่าครับ แล้วไม่ต้องเอาไปเลิก99เลิก199นะครับมันไม่มีประโยชน์อะไรหรอกผมว่านั่งจิ้มเอาจะง่ายกว่าถ้าจะไปเอาฤกษ์99 199เนี่ยครับหรือเอาฤกษ์สะดวกพวกคุณเนี่ยดีกว่าเลยเพราะว่า คุณอย่ารอให้เขามาทำลายดวงชะตาของเราโดยที่เราไม่รู้แต่ตัวเราเนี่ยเลือกที่จะพังด้วยตัวน้ำมือเราเองมาถึงฤกษ์สะดวกอะครับอย่างที่เขาบอกอะยังดีกว่าเลยถ้าจะไปเอาฤกษ์99 199เนี่ยครับมันไม่มีประโยชน์ฤกษ์99 199ถามหน่อยเถอะคนให้ฤกษ์เป็นเนี่ย เขาเรียนมายากจะตายแล้วเขาจะเอาแค่99หรอครับ บอกแค่นี้ถามแค่นี้แค่พยากรณ์ดวงง่ายๆเนี่ย99ยัง แทบจะไม่มีอะครับ มีบ้างแต่มีน้อยคนที่เอา99คือคนที่ทำงานประจำอยู่แล้วแล้วมีเงินแบบฉันได้รายได้ตายตัวอยู่แล้วฉันมาทำตรงนี้เสริมเฉยๆได้เท่าไหร่ฉันก็ได้กำไรอะไรแบบนี้อันนั้นคือเขาไม่ได้สนใจส่วนผมให้99ไม่ได้ ไม่สามารถให้99ได้ถ้าจะให้99ผมไม่เอาดีกว่าไม่พยากรณ์เลยดีกว่า หรือไม่ก็ให้ฟรีไปเลยดีกว่าเพราะอะไรเพราะว่า99เนี่ยมันไม่ทำให้ผมกินอิ่มเนาะ เข้าใจไหมว่าคือ99ต้องได้กี่คนน่ะถึงจะรอดใน1เดือนนะครับคุณคิดดู แล้วการปรึกษาแต่ละคนมันเหนื่อยนะแต่ละคนถามนี่แบบโอ้โหคำถามนี่ยากมากเลยอะแล้วบางคนนี่เล่ามาซะโอ้โหดูแบบปวดหัววุ่นวายมากเลยการ คือคนตุลน่าจะเข้าใจอะครับว่าการรับรู้ปัญหาชาวบ้านมันเป็นยังไงมันหนักแค่ไหนแล้วคิดดูว่าทำแล้วไม่ได้ตังค์เนี่ยคนราศีตุลเนี่ยผมก็เห็นใจนะคนราศีตุลเป็นที่ปรึกษาชาวบ้านเขาเนี่ยสหชาอริเนี่ย ทำไปโดยไม่ได้อะไรเลยแต่มันได้จิตใจที่ว่ามันมีความสุขและอีกอย่างหนึ่งคือมันแบบ มันได้ช่วยเหลือคนมันอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นเนี่ยดีถือว่ามันอย่างน้อยมันตอบสนองใจที่ดีถูกปะครับแต่เวลาคนอื่นเขามองอ่ะ เฮ้ยถ้าเป็นเราเราจะไม่เสียสละแบบนั้นหรอกอะไรแบบเนี้ยเพราะว่าการที่ไปรับรู้ความทุกข์ของชาวบ้านเนี่ยไม่มีใครชอบ ไม่มีใครชอบ ตัวผมเองก็ไม่ได้ชอบแต่มันคืออาชีพก็ต้องทำนะครับเพราะทำแล้วได้ตังค์มันก็เลี้ยงชีพเราได้อะมันก็ต้องทำมันนะครับคนเรามีหน้าที่ของทุกคน ค่าของคนอยู่ที่ผลของงานเนาะอ่ะประมาณนี้ทีนี้ เรามาเข้าเรื่องต่อ ดาวเสาร์โคจรถอยในราศีกุมเนี่ยตั้งแต่ 23 สิงหาคมถึง 13 กุมภาพันธ์ 2569 อยู่ในราศีปุตตะเนี่ยหรือราศีกุมเนี่ยทั้งหมด 4 เดือนครึ่งนะครับ จำไว้เลยว่า 4 เดือนครึ่งโดยประมาณนะ ดังนั้นเนี่ยคนตุลเนี่ยจะได้รับผลด้านดีและด้านเสีย เป็นทุกขลาภเนาะ เรามาทำความเข้าใจกับดาวราหูเป็นเกษตรก่อนในเรือนปุตตะราหูเป็นเกษตรในเรือนปุตตะมันดีครับมันดีมากเพราะว่าราหูคือความลุ่มหลงคือความอยากพอปุตตะคือความสมหวังทำทุกอย่างเพื่อให้เกิดความสมหวังมันเป็นด้านดีแต่คือคนอื่นเขาจะบอกดีหมดนะครับแต่ผมจะบอกเลยว่ามันดีครึ่งเสียครึ่งเพราะดาวราหูเป็นดาวบาปประเคราะห์เมื่อมีกำลังเข้มแข็งปุ๊บอยู่ในเรือนปุตตะ รู้ไหมว่าปุตตะเนี่ย มันเป็นความเอาแต่ใจของคนเราเขาเรียกว่ากิเลสมันเป็นราศีที่เป็นกิเลสนะครับมันเป็นภพเรือนที่เป็นกิเลส หมายความว่าอะไร ลุ่มหลงมากเกินไปราหูในเรือนปุตตะลุ่มหลงมากเกินไปหมายความว่า เช่นคุณอยากจะได้เงิน10 ล้านคุณอยากรวยเป็นมหาเศรษฐีคุณเอาทุกวิถีทางเพื่อให้คุณได้เป็นมหาเศรษฐีหมายความว่ายัดใต้โต๊ะก็เอา ทำผิดศีลธรรมผิดกฎหมายคุณก็ทำถามว่ามันดีไหมครับ ถามว่าให้คุณไปสู่ความ สำเร็จเป้าหมายที่คุณต้องการแต่คุณไม่เลือกวิธีเลย จะโกงชาวบ้านก็เอาจะเหยียบหัวใครขึ้นไปฉันก็เอา จะไปแทงข้างหลังจะไปทำร้ายใครคุณก็เอาหมดถามว่ามันดีไหมครับ รับรองว่าไม่ดีแน่นอนถูกปะเพราะว่าราหูเป็นเกษตรเนี่ยมันหมายถึงความหลงผิดได้ง่ายนะครับดังนั้นเนี่ยระวังความโลภมันเข้าครอบงำ คน ไม่ได้หมายถึงคนตุลเป็นคนโลภนะ หมายถึงในพื้นดวงเกิดไม่ได้แปลว่าเป็นคนโลภแต่ณปัจจุบัน1 ปีครึ่งที่ดาวราหูโคจรมาตั้งแต่วันที่5เดือนพฤษภาคม68เนี่ย นับไปเลยปีครึ่งเนี่ยคุณจะโลภผิดปกติคุณจะรู้สึกว่าคือคุณเอาเป็นว่าคุณเถียงไม่ได้หรอกคุณจะโลภขึ้นในช่วงนี้นะครับ แต่ราหูมี2ด้านราหูขาวกับราหูดำ ราหูขาวลุ่มหลงเหมือนกันแต่ลุ่มหลงไปในทางที่ถูกเช่นทำดีช่วยเหลือผู้อื่นอันนี้เป็นด้านดีนะครับหมายถึงว่ามองเห็นคนอื่น ได้ดีฉันก็มีความสุข ก็แปลว่าทำเพื่อช่วยเหลือสังคมนะครับตอนนี้เหตุการณ์ก็รู้อยู่เนาะที่เป็นเกี่ยวข้องกับพิพาทชายแดนไทยกัมพูชาเนี่ยครับก็ support คนอื่นเขา support ทหารอย่างเงี้ยครับอะไรแบบเนี้ยอันนี้ก็ดีเป็นเรื่องที่ดีบริจาคเลือดหรืออะไรแบบนี้อันนี้ก็เป็นเรื่องดีๆนะครับแต่เรื่องเสียมันกำลังมาคือดาวเสาร์ครับดาวเสาร์โคจร 23 กุมภาพันธ์สิงหาคมเนี่ยเข้ามาในราศีกุมใช่ปะดาวเสาร์เป็นพิณฑุบาตในเรือนปุตตะครับคนตุลเนี่ยมีพิณฑุบาตมาประมาณ2ปีครึ่งละ ยังไม่ถึง2ปีกำลังจะครึ่งเนี่ยประมาณเนี่ยดังนั้นอีก4เดือนครึ่งเนี่ยจะหมดละดังนั้นเนี่ยคนราศีตุลต้องชดใช้กรรมตรงนี้ให้หมดเพื่อที่จะได้หมดตรงเนี้ยไปละก็จะไม่มีอีกแล้ว อีก30ปีที่จะมาอยู่ในตำแหน่งนี้อีกทีหนึ่งนะครับ ดาวเสาร์ในปุตตะมีปัญหาเรื่องบุตรครับพันธุปุตตะดูเหมือนจะดีนะพันธุปุตตะหมายถึงจะได้บ้านหลังใหม่ ก็ดีแต่มันเป็นพินทุบาทหมายความว่า มันได้มาด้วยความยากลำบากแล้วก็ได้มาด้วยความที่อาจจะไม่ได้สมหวังเช่น คุณอยาก ได้บ้านแต่คุณวางแผนทุกอย่างแบบนู้นแบบนี้แบบนั้นมันจะมีเรื่องติดติดขัดขัดตลอดนะครับแล้วก็ทำให้คุณต้องทุกข์มันไม่ดั่งใจพวกนี้มันไม่ได้ดั่งใจมันได้ครับแต่มันไม่ได้ดั่งใจเข้าใจปะหมายความว่าคุณอยากได้บ้านคุณได้บ้านแต่บ้านนั้นจะไม่ได้ในสิ่งที่คุณต้องการเลยสักอย่างเช่นอยากได้บ้านทรงนี้กับได้อีกแบบหนึ่งเพราะเงินไม่ถึงพอได้เงินมาละอ่ะเข้าไปก็มีปัญหานู่นนี่นั่นคือวุ่นวายไปหมดเลยมันจะมีปัญหารายละเอียดดีเทลยิบเลยครับดังนั้นเนี่ยถามว่าได้บ้านได้ไหมได้ ได้ครอบครัวไหมได้ได้บุตรไหมได้บ้านครอบครัวบุตรได้หมดแต่มันจะไม่ได้สมหวังเลยสักอย่างเช่นคุณอยากได้บุตรคุณหวังว่าอยากได้ลูกชายมันออกมาเป็นลูกสาวอยากได้ลูกสาวออกมาเป็นลูกชายครับ คือตรงข้ามมันหมายถึงว่าความเป็นตรงข้ามกับตัวที่เราต้องการครับดังนั้นความปุตตะที่เป็นดาวเสาร์ตรงนี้มันคืออย่างนี้แหละหมายความว่าคุณอย่าคาดหวังกับสิ่งใดถ้าคุณอยากจะสมหวังพอจะยังสมหวังได้อย่าคาดหวังกับสิ่งใด ไม่คาดหวังเท่ากับไม่ผิดหวังคาดหวังเท่ากับผิดหวังแต่ไม่ได้แปลว่าการไม่คาดหวังแล้วจะได้สมหวังเสมอไปไม่ใช่มันอยู่ที่กรรมของคุณที่คุณทำกรรมของเราเนี่ยจะเป็นตัว ออกดอกออกผลที่ถูกต้องว่า คือเขาบอกว่าเมล็ดพันธุ์แห่งกรรมงอกทุกเมล็ดหมายถึงทำดีมันก็งอกเป็น ผลบุญที่ดีแต่ถ้าเราทำชั่วผลเมล็ดกรรมนั้นก็จะงอกไปในทางเสียเรียกว่าวิบากกรรมดังนั้นเนี่ยคุณทำกรรมแบบไหนล่ะคุณก็จะได้กรรมออกมาเป็นรูปแบบนั้นเข้าใจป่ะครับดังนั้นเนี่ยเหมือนกับเราเขาบอกว่าปลูกส้มได้ส้มปลูก ผักได้ผักปลูกผลไม้ได้ผลไม้อย่างเงี้ยบางคนว่าปลูกถั่วเขียวได้ถั่วงอกถั่วงอกก็คือถั่วเขียวครับไม่ต้องงงเนาะ นั่นแหละประมาณนั้นดังนั้นเนี่ยก็หมายความว่า ให้เรารู้ไว้ว่า เราทำสิ่งใดเราได้สิ่งนั้นอย่าไปคาดหวังกับสิ่งที่มัน ไม่เป็นความจริงให้คาดหวังกับสิ่งที่เป็นจริงนะครับอยู่ที่ความสามารถของคุณคุณทำอะไรคุณได้สิ่งนั้นแค่นั้นแหละครับนึกไว้ในใจ จบทีนี้เสาราหูกุมกันได้คู่มิตรใหญ่คู่มิตรใหญ่เป็นปุตตะหมายความว่า มันจะมีคนมาช่วยนะครับแต่คนมาช่วยเนี้ยอาจจะมีความที่ช่วยได้ครึ่งบ้างไม่ครึ่งอาจจะได้ว่าช่วยได้ครึ่งเสียครึ่งหรือช่วยได้ครึ่งนึงเราก็ต้องทำอีกครึ่งนึงเพราะว่าดาวเสาร์มันเป็นพิธุบาทนะครับแต่เกษตรเข้มแข็งก็แปลว่ามันได้ดีครึ่งเสียครึ่งนะสิ่งที่คุณจะทำมันจะมั่นคงได้แต่มันจะไม่ได้ดั่งใจเลยสักอย่างคือพูดง่ายว่ามีสิทธิ์ได้จริงๆในสิ่งที่คุณอยาก คุณอยากได้อะไรคุณก็จะได้ในต้นตอมันแต่ในความรายละเอียดดีเทลอ่ะคุณจะไม่สมหวังอะไรเลยดังนั้นเนี่ยอย่าคาดหวังเนาะก็อาจจะพอลุ้นความสำเร็จอยู่ได้บ้างนะครับเอาเป็นว่าก็ไม่ได้ร้ายจนเกินไปแต่ก็ไม่ได้ดีแน่นอนนะครับอันนี้บอกไว้เลยอย่าไปฟังคนอื่นมากฟังให้มัน ทุกสองแง่สองมุมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นใจการช่อง Channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ